สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ก็จะมีอะไรมาสารภาพกับทุกคนนะครับ พี่รู้ว่าทุกคนผิดหวังแน่นอนในตัวพี่นะครับ แต่ว่า จะไม่ขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือ เรื่องที่พี่หลอกคนดูว่าจะซื้อล้อนะครับ แล้วก็แลกกับไลค์ 2,000 ไลค์นะครับ เอาจริงๆแล้วพี่ต้องการแค่ยอดคนดูที่มันเยอะขึ้น แล้วก็ยอดกดติดตามให้มันกลับมานะครับ แต่ทีเนี้ยตอนนี้คือเงินพี่มันไม่พร้อมจริงๆนะครับ พี่ต้องขอโทษทุกคนนะครับ ที่หลอกพวกเรานะครับ ให้เข้ามาดูคลิปนะครับ แล้วก็ให้เข้ามากดไลค์ด้วยครับ หวังว่าทุกคนจะไม่โกรธพี่นะครับ พี่ขอโทษจริงๆนะครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bell eiki ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาเจอกับผม bell eiki คนเดิมเช่นเดิมคนหล่อเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่ทุกคนได้ดู title ไป หลายๆคนก็คงจะคอมเมนต์ว่าโหไอเบลแม่งมึงหลอกกูมาได้ไงวะเนี่ย ใครดูคลิปไม่จบคงจะเกลียดกูไปอีกนานโอเคก็วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับน้องชมพูนะครับที่ผมได้สัญญากับคนดูไว้ว่าถ้าถึง 2,000 ไลค์นะครับเราจะทำการซื้อล้อขอบ 14 แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วนั่นเองแทนไม่ใช่นู่นมานี่ก็คือล้อแม็กขอบ 14 แล้วก็ยางนะครับนี่ผมจัดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราได้ทำการแกะดูเบอร์ยางอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูว่าผมสั่งสีอะไรมานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ดูเลยของแท้เดือคือไม่มีหลอกครับไม่ใช่บอลไก่แจ้นะครับโดนก็คือโดนนะครับไม่ใช่ว่าโดนแล้วเส้มเล่มอ้างนู่นอ้างนี่ไม่มีนะครับแค่พูดให้ฟังเฉยๆ <laughs> อุ้ยสวยมากโอ้ยนี่เหมือนเขาจะแถมลูกปืนมาให้เลยนะเร็วเร็วนั่งลงมาเลยน้องเอาแบบใกล้ๆเลยน้องไม่ต้องไกลวิเดี๋ยวทำไมมันไม่ลื่นเลยวะหรือนี่มันคือบูทวะไม่เคยใส่นะครับก็เลยไม่รู้นะครับเอาตรงงงเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ
น่าจะเป็นลูกปืนไม่
แต่ลูกปืนทำไมไม่ลื่นเลยอะแข็งกึกเลย
ใช่
นี่แข็งเลยแล้วมันจะวิ่งยังไงวะ
แต่มันมีบาร์อยู่นะ
แต่ลูกปืนแข็งโป๊กเลยมันแข็งอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่แน่ใจพอใส่กับเกณฑ์มันก็น่าจะลื่น
รอ แต่งานถือว่าสวยนะครับอันนี้เป็นแม็กเทียมนะทุกคน แม็กเทียมแต่เป็นเทียมที่มีราคานิดนึงนะ ผม ได้จดราคาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า แต่ละชิ้นอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูในรูปครับ นั่นแหละครับผมก็ราคาประมาณนี้รวมแล้วก็อยู่ประมาณนี้แต่ผมจำราคาไม่ได้นะครับนี่เฮ้ยนี่มีรอยนิดนึงว่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะเราแค่ใส่แบบเอามาทำโก้ทำแอคเฉยๆนะครับ
ใช่ครับ
งานก็ถือว่าเนียนนะเป็นงานแบบ CNC นะน่าจะจากประเทศจีนนะไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ผลิตที่ไทยหรือผลิตที่จีนนะอันนี้นะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เนาะถ้าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
สวยเลยแหละพี่
สวยเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยว พอเราใส่ไปสักพัก เห็นคนดูบอกว่าให้พี่ไปทำสีชมพูเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ powder coat ใช่ไหมแต่เดี๋ยวลองดูอีกทีผมไม่รู้ว่าค่าแม็กกับค่าทำ powder coat อ่ะอันไหนมันจะแพงกว่าหรือมี ร้านไหนอยากจะโปรโมทร้านก็ยินดีนะครับผมจะส่งแม็กไปให้นะครับ <laughs> แล้วก็จะให้พวกพี่นะครับทำสีให้ผมเป็นสีชมพูหน่อยนะครับผมนะ <laughs> ขอแบบ powder coat นะครับผมนะถ้าใครอยากจะสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ติดต่อมาได้นะจ๊ะ <laughs> ขาดสปอนเซอร์อย่างแรง นี่ก็จะเป็นล้อหลัง เมื่อกี้คือล้อหน้าอันนี้คือล้อหลัง ล้อหลังก็จะประมาณนี้เป็นไงสวยไหม
สวยพี่
โคตรโก้ โก้จัด
งาน งานอย่างเนี้ยบอะ
นะใช้ได้นะ ก็ถือว่าดีอ่ะดีกว่าล้อที่พวกเราใช้แบบโกโลโกโสแล้วแบบปล่อยกังอะนะที่มันแบบเป็นสนิมบ้างเป็นอะไรบ้างอ่ะโอ้นี่ก็ถือว่าสวยดูดิ
ใช่ครับ
แม็กแท้อะคือมันแพงนะคนดูประมาณ 6-7 พันนะผมไม่ไหวนะครับใคร มีแม็กแท้แล้วอยากจะสปอนเซอร์ก็ส่งมาได้นะครับ ไม่ไหวจริงๆคนดูไม่โคตรแพงอ่ะผมก็สู้ได้ประมาณนี้นะครับใช้แม็กเทียมนะครับผมนะก็อย่าโกรธกันนะคนดูคือแม็กแท้มันแพงจริงนะครับใครเล่นไหวก็เล่นเลยนะครับแต่ถ้าใครเล่นไหวแล้วแบบเหลือๆก็ส่งมาทางนี้นะครับผมนะก็รอเอาอยู่นะครับของฟรีผมชอบนะครับ นี่นะครับยางแต่เราใช้ยางดีนะ เราใช้ยางดีนะครับ ยางในก็จะเป็น IRC นะครับ เบอร์ 70/90 นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ IRC เหมือนกัน นะครับอันนี้ 80/90 นะครับอันนี้เป็นยางหลังยางหน้านะครับแต่ผมสั่งมา2ชุดนะครับกันว่า ไปยกล้อโชโก้เข้าป่าและยางรั่วนะครับก็เลยสั่งมาอีกชุดนะครับนี่จริงๆจริงๆเราต้องใส่แค่2อันนี้ใช่ไหมเนี่ยเรียวดู นี่นะครับ2อันนี้นะครับแต่ทีเนี้ยเรา สั่งอันนี้มาเพิ่มเพราะว่ากลัวยางรั่วก็เลยจะเอามาเปลี่ยนให้ตัวเองด้วยนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ นะครับ ลบนิดนึงนะคนดูในบ้าน แล้วก็จะมีสติกเกอร์ มีกี่อันเนี่ยมีอันเดียวเหรอ IRC นะครับนี่ โอ้แล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ย อ่านไม่ออกนะครับโง่ภาษาอังกฤษนะครับนี่มีของ IRC อ่ะทิ้งไว้นะครับผม โอเคไม่ได้สำคัญนะครับเพราะเราไม่ติดรถผมไม่ติดสติกเกอร์ของอะไรเลยนะครับคัน125ไม่ติดเลยเพราะว่า ขี้เกียจกลัวมันเลอะ <laughs> นะครับผมชอบแบบสไตล์เดิมๆนะครับขนาดสติกเกอร์ผมไม่ติดในรถผมเลยนะครับ แล้วมีน้องๆหลายๆคนนะเวลาเจอพี่เบลขอสติกเกอร์หน่อยบอกผ่านไปคลิปนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้ทำทีนะครับแต่ถ้าผมทำผม จะทำแจกนะครับทำขายก็เดี๋ยวคิดอีกทีนึงนะครับรอคนติดตามเยอะๆเดี๋ยวค่อยหลอกขายคนดูต่อไปนะครับผมนะแต่ตอนนี้คนติดตามคนแบบกลับมาดูยังน้อยนะครับหลอกขายยังไม่ได้นะครับแต่ถ้าคนติดตามเริ่มเยอะคนดูเริ่มเยอะเดี๋ยวผมจะกลับมาหลอกขายอีกทีนึงนะครับผมนะ เมื่อก่อนหลอกขายวันเดียวหมดเลยนะครับเป็นหมื่นเป็นพันใบก็หมดนะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับความดังหายไปหมดแล้วนะครับแต่เราก็ไม่ได้อยากดังนะครับอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมาแบบอ๋อพี่เบลนู่นนี่นั่นหิวทรงหิวแสงหรือเปล่านู่นไม่เอานะครับขอแบบอยู่แบบนี้แหละนะครับผมทำคอนเทนต์ก็ทำแต่กับคนรู้จักคนรู้ใจก็พอนะครับ อย่างเช่นพี่สจ Number One นะครับ เด็กข้างไข่ผมเองนะครับผมนะ หยอกหยอกหยอกนะครับผม เดี๋ยว FC ด่ากูอีกแม่งเล่นพี่แบงค์แต่จริงๆเรารู้จักกันมานานแล้วนะคนดูเล่นกันมานานแล้วเหมือนพี่ชายแท้ๆคนหนึ่งแหละแต่ก็จะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แบบประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรแค่เข้าใจกันผิดนะ แต่แกก็เป็นพี่ที่ดีนะครับเป็นพี่ที่ดีสอนหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ยางไว้สำหรับใส่น้องชมพูเลยนะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะคุยกับคนดูอ๋อไม่แก่แล้ว ขี้เกียจ เอา สนั่นไม่สายชาร์จมากองอย่างนี้ไอ้สายจูน ขออนุญาตอย่าถ่ายนี่เลย โอเคเดี๋ยวถอยไปแล้วครับเนี่ยทางนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่มาทางนี้ นี่อีกเรื่องหนึ่งมานี่นี่เลยครับน้อง มีอีกเรื่องหนึ่งที่ คนดู บอกผมมาว่าพี่เล่นอ m มารอนเลยตัว7แอมป์ล่าสุดผมได้สั่งไปแล้วนะครับผม ประมาณ600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาทเป็นตัวแบต ผมไม่มั่นใจว่ามันคือแบตลิเธียมหรือแบตอะไรแต่ในตัวของแบตอ m มารอนน่ะเขาแพ็กเกจมาดีมากก็คือมีตัวเช็คแบตแล้วเขาบอกว่าแบตตัวเนี้ยค่า CCA มันเยอะแล้วโดยส่วนตัวผมอะผมทำรถไฟฟ้าใช่ไหมผมสามารถวัดดูได้ทุกอย่าง เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่วัดค่า CCA นะครับก็จะมีบอกข้างหลังหมดเลย เดี๋ยวแบตมานะครับเดี๋ยวผมจะวัดค่า CCA ให้ดูนะครับ นี่นะครับมีบอกหมดเลยนะครับ มันสามารถวัดค่า CCA ได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เอาไว้ เป็นตัวเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบตเอาไว้ test แต่มันคือตัวชาร์จตัวแบต เขาเรียกอะไรวะผมก็จำไม่ได้นะมันคือตัวแบต test นะประมาณนั้น มีหมดเลยนะตัวทำรถไฟฟ้านี่คือทำได้หมดเลยแต่ว่าจะกองเหมือนไม่มีคุณค่าอะไรแต่ดีนะครับแล้วเนี่ยอันนี้คือรถไฟฟ้าที่ผม ทำเองนะดูดิกล่องกึ่งจูนเองทำเองหมดเลย ดูความแรงหน่อยไหม
ได้ได้
ดูได้นะ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยแรงนะครับนะ นี่เดี๋ยวดูออกเต็มๆให้ดู เบรกดีกว่านะครับพอดูดิ จะรั่วเลย
มันกระชากวิญญาณพี่
โอ้ ขาตั้งไม่ขาดเลย อันนี้งบประมาณอยู่ 40,000 นะที่ทำไปรวมรถนะรวมราคารถรวมอาร์มรวมล้อรวมแบตทุกอย่างนะครับประมาณนั้นโอเคก็กลับมาน้องชมพูนะครับก็แบตผมสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอแบตมาอีกทีแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอามาสตาร์ทดูอีกทีหนึ่งนะครับ แบตลูกนี้ไม่รอดคุณดูผมไม่ได้พูดเล่นอันนี้ คือจอดอย่างเดียวชาร์จแบตเต็มแล้วเอามาจอดทุกคนดู ไม่รอดไม่รอดจริงๆครับ คือมันไม่รอดเลยนะครับไม่รอดเลยแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยผมมีเพื่อนนะครับอยู่ขนอมเนี่ยเขาทำแบตลิเธียมจริงๆผมก็มีนะตัวทำอยู่ข้างบนแต่ขี้เกียจทำนะครับทำง่ายด้วยไม่ได้ยากนะครับแต่ขี้เกียจทำ เขาทำแบตมาตัว5หรือ6แอมป์6แอมป์นะครับเป็นแบตลิเธียม ใส่ BBS ใส่อะไรเรียบร้อยเลยนะครับเอามาจิ้มของรถเราเนี่ยเสร็จปุ๊บเปิดกุญแจสตาร์ทปุ๊บ ดับไปเลย แบตขั้วขาดขั้วไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะฟิ
ฟิล
วขาดนะครับก็ทีนี้เห็นว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ฟิวตัวใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเอามา test ใหม่นะครับประมาณนั้นแต่เราจะสั่งแบตมาแล้ว แบตอามารอนนะครับ เอามาใช้ก่อนแต่ถ้าว่าอามารอนยังเอาไม่อยู่ ผมจะทำแบตเองแล้วนะครับ ทำแบตเองแล้วนะครับแม่ก็อาจจะให้เพื่อนทำนะครับ ประมาณนั้นทำแบตลิเธียมเลยนะครับจบทีเดียวนะครับจะได้แบบรุนแรงใช้กันยาวๆนะครับเพราะแบตลิเธียม กับแบตตะกั่วกรดทั่วไปที่เราใช้กันในรถเนี่ยคือมันต่างกันลี้ลับเลยนะครับถ้าใครศึกษาเกี่ยวกับรถไฟฟ้ามาหรือว่าดู YouTube บ่อยๆนะครับที่เขาเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างแบตตะกั่วกรดกับแบต ลิเธียมต่างกันโคตรโคตรนะครับประมาณนั้นส่วนตัวผมทำเป็นนะ นะครับประมาณนี้ก็อันนี้ตามสัญญานะครับคุณดูก็ซื้อมาให้แล้วนะครับส่วน EP ต่อไป จะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามกี่นาทีละ
11ครับ
11โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะตัดเป็น EP สรุปใจความสั้นๆแล้วเนื้อหาที่รวบรัดละกันถ้ายาวเกินไปเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับประมาณนี้เอาเป็นทุกคลิปจะอยู่ประมาณ10 11 10ไม่เกิน15นาทีประมาณนี้นะ
ครับ
โอเคก็ เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ